มาพี่น้องกินข้าวกับต้มเครื่องในมัน เครื่องในงัว สูงบ่วะ
แซ่บบ่พ่อใหญ่ มันแซ่บได้สูงนี่บ่ กินข้าวเด้อพี่น้อง แล้วความอึ๊บ
เปื่อยดีเนาะ
ต้มใบแต่เมื่อคืน ต้มเครื่องในเนื้อ ใส่มือใส่พวก ข้างในต้มเปื่อยๆ
ชอบมันแต่คุณเลยบ่
ซอสเอ็นห้องเลย โอ้ยพี่น้อง เปิดพัดลมก็ได้บาทหนึ่งฮอด
จ้ะจ้ะ
มาอันนี้ก็ได้ เพิ่นมาเปิดจังหน่อยก็ได้ ลูกนางไรเดี๋ยวไปเดี๋ยว เตะปลาขาวควม แนวก็ได้สิคัตมาได้ดีติน มันบ่เป็นมุกเลยนี่เนาะ เสียหลายเลย
นี่คือต้มปลาคอนบ่
สับ ปอกเครื่องใน ปอกข้างหน้าซะโถเจียวลงนี้จ้ะ เจียวลงนี่สดเจียวจังสวงเจียวลงนี่ก็เป็นต้มยำ
เครื่องใน
บ้านนั้นไปบ่
ฮะ
นะ
บ้านป๋าเหรอ ป๋ายังไม่กลับ
บ่ได้ไปให้ป้าเขากินเนาะ อาจารย์ตำหุงไปกินกินเบอร์ฮะ แล้วเห็นบ่นะบ่าว อย่าตำเยอะนะเดี๋ยวกินไม่หมด แบ่งไปเห็นเนี่ย เราบอกแล้ว บอกเขาทั้งขาง
บอกแล้วเด้อ
ว่าอะไรวะ มาเกินตายนั่งไปขอคุณจ้ะ
มันเขาอะไรอยู่ เขาบอกว่าระวังเดี๋ยว อันนั้นตัดอันนั้นอันตะยังออก
แบบนี้นะ มือกินสองคน ผู้หนึงเพิ่นกินเนื้อบ่ได้
รวมหมดเนาะ
หืม
ยังไงมันซับรวมหมด มันเด็ดขายนะ
ตกลงเพิ่นเอาสามตัว
หืม
อีสวยกับงามของเราอยู่ได้
อืม
มาหัน
สวยฮะ
บ้านหันอีบื้อนักกว่าบอกบ่ายอีก <laughs> อีสวยไปมองไหนเหี่ยวมองหัน
เราไปเหี่ยวที่ มองคอยนอนหัวห้อง
หืม
เป็นแดนเขามา
ไปเข้าห้องเฮา
อืมมันก้น
ที่เขาไปเหี่ยวในห้องก่อยแล้วตี
มันก้นเจอแล้ว
ห้องคอยกับเขา
เออ
เหี่ยวแล้ว
มา
เหี่ยวจะบอกกินก้นนะ
อันนี้มันโมแมนมัน
ล้นแรงไปหัวห้อง
บอกเขาไปในห้อง
อืม
ดาวมาแล้วก็ปล่อย แต่คล้องแลนเนาะ
มันต่างถิ่น มันต่างถิ่นมันก็ยานเนาะเด็กหน่อยเนาะ
แล้วห้องน้ำมาเนี่ยนะ
เจอแล้วตีมันหน่อยหนึ่ง
เออวันนี้ไปเจอกระดูกไก่ไหม
อืม
กินน้ำเบิดเครื่องขัน <laughs>
เจอกระดูกไก่เข้ม
มันเก็บ มันแล่นหาน้ำบาดนี้พอเพิ่นก็หาย
ปวดหนาว
อืม
มาอ่อนพอดี
น้ำยังหลายอยู่เด้อ เอามาหน่อย เอามา
โอ้
ไปได้ไปดี
ต้มใส่ถ่านนะแห้งคัก
อืม เจ้าแก๊สตัวนี้บ่ทันได้ลองครับ เจ้าคือหัวมัน
เขาเคยใส่อยู่
หรือว่าใหม่วะ
ตัวเป็นเพิ่น เป็นต้มมันสิเป็นหอยแม่ยายรุ่นน้ำหมากแล้วต้มไปเปื่อย
ถูกใจแล้วอยู่
อืม
มันเปื่อยเลย
แล้วต้ม จนยุ่ยอ่ะ
แบบ
อืม
หลักอ่อน
ฮะ
นั่งกินน้ำกันนะโต๊ะบนไอ้บักเสือหรือเปล่า ถามกันเหรอกะออกกะอากะ
เอาก็ธรรมศาสตร์เนาะ เดี๋ยวเขาก็ถามว่าจะโต๊ดบ่แต่ก็บอกว่าบ่ได้โต๊ดก็เท่านั้นแหละ ไปยากอะไร บ่ได้โต๊ด ออกมาน้อยนึง
ไม่ดังออดเลย
อันนี้เบ้าหยอกกันเนอะพี่น้อง
อิ่มนะ
อืม เอ้ยอยากคำนึงสวัสดี ต้องจับเลย ก็อื่นใหม่อ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เบิ่งคลิปนี้แหนมเบิ่งกับเบิ่งให้จบในเด้อ พี่น้อง FC ฟังไทยฟังลาว เบิ่งคลิปให้จบในเด้อค่ะ